ตอนนี้เราอยู่ที่ก๋วยเตี๋ยว ป๊อกแป๊กนะครับ ซื้อว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อบ่ลุง ซื้อร้านก๋วยเตี๋ยวเหรอ
คือร้านบอกนี่มีอะไรต่างชื่อเขาจะร้านป๊อกป๊อก
ครับ ครับ ร้านป๊อกป๊อกเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อก
นะครับร้านป๊อกป๊อกเราแซ่บขนาดนะครับ ขายคู่มื้อนะครับอยู่นาเจ็ดตลาดสดเนาะตลาดสด เทศบาลตำบลเขาอำเภอเขาวงเนี่ยเนาะครับ ขายทุกวันเลยนะครับหมู ดูหมูแดงครับน่าอร่อยมากนะครับ ลุงขายมาจากปีแล้วครับ
ขายมาก
ฮะ
มัน10 กว่าปี
40บ่
นี่10 กว่าเกือบฮอด15 ปี
บ่แล้วเก้าขายใช่ไหมครับ
ขายอยู่กรุงเทพ
ผมพ่อยังแซ่บเนาะ แต่บ้านเขาไม่ค่อยได้แบบนี้เนาะ
ครับ
เดี๋ยวปอกปอกนะว่ามีไม้ไผ่ ดูจากไม้ครับ เพาะมาหลายปีแล้วนะครับจนแหว่งแล้วนะครับนี่ครับ เดี๋ยวปอกปอกนะครับ ขายไม้เคาะครับขายไม่แพงนะครับ
ลุงเอาบ่
ขายถ้วยได้25 บาทเองนะครับผม พิเศษก็ พิเศษ30 บาทนะครับ นี่นะครับลูกค้าเยอะเลยนะครับ ลูกค้าเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ ลูกค้าเยอะเลยน่ากินมากๆครับอันนี้ก็ลูกอันนี้จากบ้านนี่พิเศษนี่
พิเศษ30ครับผม
30 บาทนะครับหมูแดงเน้นๆเลยนะครับพิเศษ 30ครับ
แค่นี้บ่
พิเศษ30นะครับใครผ่านมาอำเภอเขาวงก็ แวะมาอุดหนุนลุงได้นะครับก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับขายไปเรื่อยๆนะครับผม แต่ก็จะอยู่หน้า ตลาดเขาวงนะครับเป็นหลักนะครับคุณลุงนะครับผมก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆนะครับ เพราะเราเบิ่งแล้วลุงมันดังป๊อกๆอะไรอยู่นะ ฮะโต๊ะนะมาเนี่ย
เดี๋ยวบ่
เบิ่งดู
อันนี้บ่
ของแท้ของแท้ของแท้นะครับฟังเสียงนี้ดีๆนะครับก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆนะครับ มาอุดหนุนลุงเนี่ยเด้อถ้วยละ25 บาทนะครับขายตลอดเลยนะครับ เตี๋ยวป๊อกๆมีเจ้าเดียวนะครับใน อำเภอเขาวงนะครับผมน่ากินมากๆเลยนะครับ กดติดตามชมคลิปดีๆนะครับทางช่องคุณจีกาแฟกกอกนะครับวันนี้ก็ขอกินก๋วยเตี๋ยวแล้วนะก่อนนะครับหมดไปแล้วหนึ่งชามนะครับกำลังเบิ้ลชามที่2นะครับพิเศษนะครับ สวัสดีครับ